สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ ชวนเล่น บี บี กัน อี พี หนึ่ง ปืนที่วางอยู่ตรงนี้ก็เป็น blank gun กับ บี บี กันนะครับ ตัวนี้เป็น ซี แซด เจ็ดสิบห้า blank gun นะครับ ของอักซานะ ที่เราทำสีแล้วก็ รีวิวไปเมื่อคราวก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น บี บี กัน ดับเบิลยู อี โค เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นวินกันนะครับ เจ็ดสามหนึ่ง ปลอกนี่เป็น ปลอกใส่ลูก วี บี นะครับ ไม่ใช่ปลอกกระสุนจริงนะ ปืนที่เราคุ้นเคยกันในโลกออนไลน์นะก็บอกนี้ หกพันแถมสิบนัดอะไรพวกนี้ ไม่มีนะครับ อย่าไปโดนเขาหลอกแดกนะ <laughs> มันไม่มีหรอกพวก หกพันแถมสิบนัด ตัวปืนอย่างเดียวก็สี่ห้าพัน สามพันกว่าแล้ว ทีนี้ที่เราทำคลิปชวนเล่น บี บี กัน อี พี หนึ่ง ก็คือว่าเราจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับกฎหมายของ บี บี กัน ฉบับคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มเล่นเนาะ เราก็ต้องศึกษากฎหมายก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเทียมอาวุธ เวลาทำ ผิดขึ้นมานี่มันเป็นคดีอาญาเลยนะครับ ความหมายของปืน ปืนคือเครื่องมือที่ใช้ยิงไปทำอันตรายร่างกาย ถึงบาดเจ็บสาหัสได้นะครับ หรือว่าเสียชีวิตนะครับ ก็คือปืนทั่วไปนะครับ ส่วน การดัดแปลงนะครับ การดัดแปลงนี่มันก็ผิดอยู่แล้ว แล้วดัดแปลงตรงไหนบ้างนะครับ ที่มันผิดก็คือทำสีไม่ผิดนะ อย่างที่เราเคยบอกไป ปืนถลอก ปืนไม่สวย เอาไปทำสีใหม่ไม่ผิดนะครับ สิ่งที่ทำแล้วผิดก็คือ ส่วนของลำกล้องนะครับ ลำกล้องก็ตัวนี้นะครับ อย่างที่เราเคยพูด ลำกล้องผิดแน่นอน เครื่องลูกเลื่อน เครื่องลูกเลื่อนก็จะเป็นห้องเข็มแทงชนวนนะ อันนี้มันทำมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ถ้าเราเอา บี บี กันไป ทำเป็นห้องเข็มแทงชนวนนี่ก็ผิดนะครับ เครื่องลั่นไก สมมุติว่า เราเอา ท่อท่อเหล็กมานะครับ แล้วเราก็ทำ เข็มแทงชนวนทำชุดลั่นไกเองให้มันยิงได้นะ แล้วก็ผิด เครื่องส่งกระสุนก็คือแมกกาซีนนะครับ ถ้าเราไปดัดแปลงให้มันใส่กระสุนจริงได้ก็ผิดนะครับ ทีนี้ เวลาเราจะซื้อปืนเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าเราต้องขอเอกสารอะไรบ้างนะครับสำหรับไปซื้อปืนจริงๆ ซื้อปืนมันก็ซื้อไม่ยากนะ แต่ว่า อันดับแรกเลยคือเราต้องมีมีตังก่อนนะครับ มีตัง <laughs> ซึ่งเราเองก็ตัวเราเองก็ไม่มีนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายเยอะ มีตังแล้วก็ถ้ามีคนรู้จักมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อย่างเราก็มีคนรู้จักอยู่นะ เพราะอาเราเป็นทหาร ยศพันเอกสามารถเซ็นรับรองให้ได้นะครับ ถ้าเราจะซื้อ แต่เราก็ไม่รู้จะซื้อมาทำอะไรนะครับ เพราะว่าเงินก็ไม่ค่อยมีธุรกิจก็ไม่ได้ทำ <laughs> มันต้องดูเหตุผลของการมีปืนนะครับ ว่าเราจะมีไว้ทำอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอ คนทั่วไป บางคนไม่สามารถซื้อปืนจริงๆได้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติไม่ถึงอะไรพวกนี้เนาะ เราก็ไปซื้อสิ่งเทียมอาวุธมาเล่น มันก็ ชดเชยกันได้นะ ส่วนกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งเทียมอาวุธก็คือ สิ่งที่หน้าตาเหมือนปืนนะครับ แบบนี้ เหมือนไหม เหมือนนะ ต้องบอกว่า BB gun นี่เขาทำมาเหมือนกับแบงก์กันนะครับ แบงก์กันบางรุ่นนี่ก็จะทำให้มันต่างออกไปจากปืนจริง เพราะว่า กฎหมายเขาบังคับไม่ให้เหมือนนะ ถ้ามันเหมือนเกินไปมันก็ จะดูอันตรายนะครับ อาจจะไม่คนเข้าใจผิดได้ แต่ตัว BB gun นี่เขาจะทำมาแบบเหมือนเลย แทบจะว่า ยิ่งตัวที่เป็น full marking นี่คือ มิติเดียวกันลายเหมือนกัน หลังๆมานี่ก็รู้สึกว่าเขาจะมีให้แนบบัตรประชาชนด้วยนะครับ เวลาเราไปซื้อ BB gun เขาเริ่มทำกันแล้วนะ ถ้าใครไปซื้อ BB gun แล้วร้านขอบัตรประชาชนนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเขาเริ่มเก็บแล้ว เก็บเอกสารไว้นะครับ นี้สิ่งเทียมอาวุธก็คือ รูปร่าง หน้าตาเหมือนอาวุธปืน แต่ ไม่ใช่อาวุธปืนก็คือทำอันตรายถึงชีวิตไม่ได้นะครับ อย่างพวกนี้แหละทำอันตรายถึงชีวิตไม่ได้ พอมันเป็นสิ่งเทียมอาวุธมันก็เลยมีกฎหมายควบคุมนะครับ ห้ามพกพาอะไรพวกนี้มันก็จะเหมือนแบบของจริงเลย มันก็จะมีการเสียค่าปรับถูกดำเนินคดีนะครับ มีไว้ในครอบครองได้ไหม มีไว้ในครอบครองได้นะครับ พวกนี้นะ เราไม่ต้องไปขอใบอนุญาตที่อำเภอ ไม่ต้องไปขอ อนุญาตซื้อนะครับ เราไปซื้อที่ร้านแล้วเราก็เอามาเล่นที่บ้านได้เลยนะครับ แต่เราต้องดูว่าเวลาเราเล่นอ่ะ มันส่งผลอะไร กับคนอื่นหรือเปล่านะครับ สมมุติเราเล่นอยู่ที่บ้าน แล้วมันเสียงดังมากเนี่ย มันรบกวนเพื่อนบ้าน อันนี้มันก็มีความผิดนะครับ คือสิ่งเทียมอาวุธมันจะมีความผิดก็ต่อเมื่อ มันไปกระทบกับคนอื่นนะครับ ยิงเสียงดัง ยิงแบบไปโดนอะไรพวกนี้เสียหาย แต่ตัวปืนอ่ะมันไม่ผิด แต่มันจะไปผิด เกี่ยวกับกฎหมายที่มันพ่วงเข้ามานะครับ อย่างสมมุติว่าเราพกปืนไป พกสิ่งเทียมอาวุธเนี่ยไปในที่ชุมชน ในกฎหมายมันอาจจะไม่มีว่าพกสิ่งเทียมอาวุธแล้วมันผิดนะครับ แต่มันจะไปผิดกฎเกี่ยวกับพวก ทำให้คนอื่นตกใจพวกเนี้ย ก็เป็นประมาณนี้นะคร่าวๆนะ แต่ถ้าเราดัดแปลง หรือว่าเราดัดแปลงให้มันเป็นปืนเถื่อน อย่างที่เราบอกเปลี่ยนลำกล้อง ทำให้มันใส่กระสุนจริงได้ ให้มันมีอานุภาพทำลายล้างนะครับ มันก็จะมีโทษนะครับ จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองพัน ถึง สองหมื่น นะครับ เวลาไปขึ้นศาลเขาก็จะดูตาม เจตนาของเรานะ ว่าเราแบบ สมมุติเราถูกจับที่บ้าน ปืนอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็อาจจะโทษเบาหน่อยนะ เขาจะถามเราว่า มีเหตุผลอะไรที่เราต้องมีปืนเถื่อนมาในครอบครองนะครับ แต่ถ้าเราไปโดนจับกลางงานคอนเสิร์ตเนี่ย สมมุติว่า พกเตรียมจะไปไขว้กับคู่อริ อันนั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะรอดก็ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แล้วการที่เรา โดนดำเนินคดี พวกนี้นะ มันจะติดตัวเราไปตลอดเลยนะ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะไปซื้อปืนแบบถูกกฎหมายได้แล้วนะครับ เพราะว่า เขาบังคับเนาะ ไม่ให้ไม่อนุญาตให้คนที่มีคดีความนะครับ ไปสามารถซื้อปืนได้ สำหรับใครที่ยังไม่มีคดีติดตัวก็พยายาม รักษาตัวเองไว้นะครับ มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่เราแบบ มีโอกาสที่จะได้ซื้อ ในอนาคตตัวเราเองก็อาจจะซื้อนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเหตุจำเป็นที่มันต้องมี มันก็เลยยังไม่ซื้อดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะซื้อมาทำอะไรนะครับ ซื้อของเล่นมันก็ยังยิงเล่นได้อยู่ที่บ้านนะ แต่ว่าไปซื้อปืนจริงๆนี่เวลายิงก็ต้องไปสนามไปอะไรพวกนี้ มันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ต้องมีเงินพอสมควรแหละ ถ้าจะซื้อ ก็เป็นประมาณนี้ครับ เราไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะ เราจะมาคุยเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น อี พี หนึ่ง ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆก็ ลองไปดูนะครับ ลองไปหาอ่านดูสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเล่น มันจะมี ข้อกำหนดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ แต่สรุปคร่าวๆก็คือว่า ถ้าเราซื้อมาเล่นแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ เราเล่นแบบเดิมๆปกติเลย เราไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้อะไร มันไม่ผิดกฎหมาย แล้วเวลาเล่นถ้ามันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ อย่างเราเองเนี่ยเวลาเราเล่นเราก็บอกเพื่อนบ้านไว้นะว่าเออมัน เราชอบยิงปืนอัดลมนะ มันอาจจะมีเสียงดังเสียงอะไรบ้าง แล้วก็เดินไปถามเขาได้นะครับ พยายามเล่นแบบให้มันเปิดเผย ไม่ใช่ว่าเอามาถือแบบกักกักไว้เพื่อนบ้านไม่รู้ว่าเป็นปืนของเล่น เชื่อเป็นของจริงเห็นเดินถือไปถือมานี่ก็ วันดีคือดีพวกไปแจ้งความนี่เราก็อาจจะโดนตรวจสอบโดนอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมี อี พี สองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอหยุดงานอาทิตย์หน้าก่อน เดี๋ยวก็มาทำให้ดู เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นปืนที่เราชอบมากเลยนะ ตอนอยู่ชายแดนเคยใช้ปืนรุ่นนี้นะ สวยงาม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ